สวัสดีค่ะทุกๆคนอันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างมื้ออาหารที่หนูเดียกินจริงในบ้านนะคะ แล้วก็จะตั้งใจว่าจะพยายามอัดทุกมื้อที่ไม่ขี้เกียจนะทุกมื้อที่ไม่ขี้เกียจนะคะ มาโชว์ให้ดูว่าแบบมันกินอะไรได้บ้าง แล้วก็อะไรที่เรากินแล้วรู้สึกว่าถูกปากคนไทยเนาะต้องบอกว่าในบ้านหนูดีมีทั้งคนกินเผ็ด แล้วก็คนที่กินไม่เผ็ดเลยนะคะ คนที่กินเผ็ดคือหนูดีเองเนาะเพราะฉะนั้นเวลาทำอาหารเนี่ยค่ะมาแชร์กันกฎง่ายๆของการกิน plant based ก็คือก็หลีกเลี่ยงให้มากที่สุดทุกอย่างที่มาจากสัตว์นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงน้ำมันขวด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเตรียมอาหารโดยการที่เราอ่ะไม่ใช้น้ำมันขวดในการประกอบอาหารเนาะซึ่งผลที่ได้ก็คือไตรกลีเซอไรด์ลดนะคะน้ำหนักลดโอ้ยขอบคุณมากเลยนี่น้องแก้วเอานี้มาโชว์ด้วยนี่นะคะ น้ำหนักลดแล้วก็ไขมันเลวลดอะไรประมาณนี้แล้วก็โดยรวมสุขภาพดีขึ้นเลือดดีมากดีตรวจเลือดทุกปีนะ4 ปีแล้วนะคะคือตรวจร่างกายชุดใหญ่แหละน้องแก้วเพิ่งหยิบมาโชว์ให้ดูด้วยว่าในนี้ใส่อะไร อันนี้นะคะเครดิต to น้องแก้วนะคะ เป็นฝีมือน้องแก้วทำหมดเลยเนาะ โอเค วันนี้เรามี เขาเรียกว่าอะไร ผัดซีอิ๊วนะคะ ก็มีผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วส่วนเมื่อก่อนไม่ใช่ราดหน้า น้องแก้วนี่คือราดหน้าใช่ไหมราดหน้า กราบขอประทานโทษค่ะทุกคนคะนี่คือราดหน้าค่ะพอพี่เห็นพี่ยกน้ำขึ้นมาพี่แบบไม่ใช่ผัดซีอิ๊วละ <laughs> อันนี้คือราดหน้านะคะ ซึ่งเราก็ใช้เป็นฟองเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีถั่วต่างๆ แล้วก็มีขาเห็ดเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเลยดีกว่า บอกว่าอันนี้น้องแก้วภูมิใจนำเสนอมากนะคะ อันนี้เป็นเมนูขวัญใจมหาชนนะคะทำเมื่อไหร่ก็ดีเมื่อนั้นเลยเนาะก็เนี่ยค่ะก็น้ำราดหน้าทำตามปกติเลย แต่ของที่ใช้แทนที่เราจะใช้แบบเนื้อหมูใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็คือเราใช้เป็นขาเห็ดปรุงรสนะคะ มาจากร้าน Good Souls Kitchen ฟองเต้าหู้สด ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็ ทำอะไรก็อร่อยนะ เดี๋ยวดีจะเอาไปต้มทำเป็นขนมด้วย แล้วก็แน่นอนนะคะ ถั่วลูกไก่แบบกระป๋อง แล้วก็มีอีกสิ่งที่ดีมีติดตู้เย็นไว้ตลอดเลยนะคะ ก็คือถั่วลันเตาแช่ฟรีซเนาะอันนี้ก็จะมาแล้วก็แน่นอนนะคะ ตามสูตรก็ต้องใช้เต้าเจี้ยวในการทำเราเคยแชร์ไปแล้วนะคะ ว่าสูตรทำยังไง ถ้าใครอยากให้พาโชว์อีก เดี๋ยวจะพามาโชว์วิธีทำค่ะ แล้วก็ให้ดูส่วนประกอบอันนี้ก็คือนี่มันจะเป็น patty นะคะ ก็เป็นเหมือนจริงๆอ่ะมันเป็นเบอร์เกอร์เห็ดทุกคน เป็นเบอร์เกอร์เห็ดของร้าน Good Souls Kitchen แต่ว่าเนื่องจากบ้านเราอ่ะกินอาหารไทยอาหารลาวอาหารอีสานเป็นหลักเนาะน้องแก้วก็เลยลองดัดแปลงนะคะ เอาเจ้าตัวนี้แหละที่เป็นเหมือนเห็ดปรุงรสอ่ะมาฉีกๆวันก่อนทำเป็นแบบเหมือนผัดหอยลายน้ำพริกเผาโอ้โหเนี่ยเหมือนเนื้อหอยมากนะคะ ก็อร่อยคุณมากเลยแก้ว แล้วก็นี่ฟองเต้าหู้มันจะมาหน้าตาแบบนี้ อันนี้มาของร้านชื่อฟอง Factory นะคะ ก็เป็นฟองเต้าหู้สดค่ะ เขาจะมี LINE มี Facebook ลองทักไปได้เลย เวลามาเนี่ยค่ะ หนูดีจะเก็บถุงเขาไว้ใช้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเราก็รีไซเคิลถุงเนาะ เพราะเราเข้าใจว่าคือถุงพลาสติกอะ่ะมัน มันอยู่ได้นานเป็นร้อยปีเลยแล้วก็ใช้ซ้ำค่ะเอาไปใช้ทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยถุงก็จะมาแบบนี้แล้วมันจะต่างกับถุงเทมเป้คือไม่ต้องเจาะรูเท่ากับว่ามันมาแบบอย่างเงี้ยแล้วเราก็พอเอาฟองเต้าหู้สดหน้าตาจะเป็นแบบนี้อันเนี้ยต้มกับนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์ใส่เม็ดแมงลักใส่อะไรโอ้อร่อยมากดีกินเป็นขนมเลยนะคะเนี่ยเขาจะมาแบบนี้ค่ะก็จะเป็นฟองสดๆในนั้นเลยเราก็หยิบออกมาใช้ล้างถุงผึ่งตากแห้งไว้ใช้ซ้ำนะคะเพื่อนๆใช้ซ้ำจนกว่าจะใช้ไม่ได้กันเลยทีเดียว ส่วนเจ้านี่ค่ะราดหน้ามีผักในสวนอุ้ยร้อน อุ้ยร้อน นี่ผักสดจากสวนนะคะวิธีการกินนะเพื่อนๆเราก็จะ เนี่ยค่ะ ผักอะไรก็ได้แต่บ้านดีปลูกผักเองเนาะเราก็จะเอาผักในสวนนี้มีทั้งผักเคลมีผักอะไรต่างๆนะคะที่เราหาได้ผักเคลกวางตุ้งคะน้าเนี่ยเราก็จะลวกเบาๆนะคะบางคนอาจจะแค่นึ่งด้วยซ้ำแล้วก็เอามาวางข้างๆนะคะวิธีการเสิร์ฟอุ๊ยหล่น วิธีการเสิร์ฟนะคะก็คือต่างคนก็ต่างคีบเส้นตัวเองคีบผักตัวเองตักราดเองตามสะดวกเลย ทีนี้มื้อนี้เนี่ยหนูดีมีอันนี้ด้วยคือดีเป็นคนชอบกินโจ๊กมากทุกคน อันนี้คือโจ๊กข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งปกติอะค่ะดีก็ขอน้องแก้วอะก็คือจะต้มเป็นโจ๊กข้นๆไว้นะคะแล้วก็ใส่ผักในสวนเหมือนเดิมเลย แล้วพอดีจะกินนะคะหนูดีก็ตั้งกาน้ำร้อนอะแล้วก็เอาน้ำร้อนเทใส่ตอนใกล้กินแล้วก็ใส่ถั่วลูกไก่อีกแล้วครับท่านนะคะแล้วก็มีกาแฟ <laughs> กาแฟนิดนึงนี่เป็นกาแฟดริปนะคะอันนี้เป็นแล้วก็เป็นกาแฟออร์แกนิกมาจากร้าน Good Souls Kitchen เพราะว่ากาแฟค่ะดีไปอ่านพวกงานวิจัยอ่ะคือถ้าฟิลเตอร์ด้วยกระดาษมันก็จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้นสำหรับคนมีคอเลสเตอรอลสูงเนาะถ้าดริปตัวนี้เนี่ยอุ้ย น้องจะยืนดีๆ จะมาในกระปุกหน้าตาแบบนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ดีกินแบบเข้มเนาะมันจะมี full กับมี medium roast ก็จะมาเป็นซองแบบนี้ค่ะเราก็มีติดบ้านไว้ได้และอันสุดท้ายคือน้ำพริก น้ำพริกนี่ต้องมีเลยอันนี้เป็นน้ำพริกเห็ดหอมนะคะเป็นสูตรวีแกนเนาะ ของร้าน Veggie Homey เป็นลูกเพจนี่แหละค่ะน้องส่งมาให้ดีลองกินแล้วปรากฏว่าอร่อยมากหนูดีตามไป คืออร่อยสำหรับคนที่ชอบเครื่องแกงบอกก่อนเขาจะเอาเห็ดหอมไปผัดกับพริกแกงแล้วก็เอามาโรยเพราะฉะนั้นคนที่ชอบกินเผ็ดเนี่ยก็จะสามารถเอามาโรยโจ๊กหรือว่าโรยนู่นโรยนี่ได้เลยดีก็จะคอยเอาขึ้นโต๊ะนะคะก็เป็นสูตรเห็ดหอมนะคะร้าน Veggie Homey ง่ายๆเท่านี้แหละเนาะหนึ่งมื้อนะคะก็เป็นอาหารไทยๆบ้านๆแล้วก็ย้ำอีกครั้งคือถ้าใครอยากได้สารแอนโทไซยานินซึ่งเป็นพวกสารต้านอักเสบต่างๆมันจะมีเยอะในข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็กินข้าวสีดำก็จะได้ประโยชน์เพิ่มสูงสุดน้องแก้ววันนี้ทำยากไหมอุ้ยแก้วมาตรงนี้เลยแก้วจ๋าไหนๆเราก็มีเวลาเหลือนิดนึงสัมภาษณ์คนทำดีกว่า เพราะพี่ไม่ใช่คนทำนะจนตอนนี้ยังทำไม่เป็นเลยแก้วแก้วจ๋าแก้วผัดอะไรยังไงบ้าง
อันนี้ทำแบบ ง่ายๆเองค่ะเหมือนเราทำแบบราดหน้าปกติเลยใส่เต้าเจี้ยว แล้วก็มี ที่บ้านเราไม่กินแบบอันนั้นเนาะรสดีเราจะใส่ น้ำมันหอยค่ะ
เออใช่เป็นน้ำมันหอยเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น่น้ำอะไรนะซอสข้นเห็ดหอม
ใช ใช่ค่ะ
ซอสข้นเห็ดหอมของง่วนเชียงนะคะแทนน้ำมันหอยได้เลย
ใช่ค่ะแล้ว ก็ใส่แบบ ใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ
ช่วยคิด ซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวซอสข้นเห็ดหอมซีอิ๊วขาว
ใช่ ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลค่ะน้ำตาลดอกมะพร้าวค่ะ
น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าว
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันข้นได้ยังไงนะแก้วจ๋านี้
น้ำข้นในนี้เราใส่แป้งมันค่ะแป้งมันลงไปแบบสุดท้ายค่ะ
แป้ง แป้งมัน ตอนจบเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนซีอิ๊วดำแก้วเอามาผัดอันนี้
ใช่ค่ะ
เส้นผัดด้วยซีอิ๊วดำ
ใช่ใช้ซีอิ๊วดำ กุนเชียงเหมือนกันค่ะ
ซีอิ๊วดำง่วนเชียงอีกเราทำไมเราง่วนเชียงอยู่ง่วนเชียงมันไม่ค่อยเค็มไงเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เราลองมาหลายยี่ห้อละนะคะ
แล้วก็ถ้าแบบใครแบบกลัวจืดหรือกลัวอะไรเงี้ยใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงค่ะ
อ่า
อันนี้เราผัดด้วยแบบกระทะเทฟลอนเนาะเราไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ
อ๋อ เออใช่พี่ลืมขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะจี่ให้มันแบบ ให้มันกรอบๆหน่อยๆอะค่ะ
ใช่ก็จีในเทฟลอนไม่ใช้น้ำมันก็โอเคใช่ไหมแก้วจ๋า
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะโอเคค่ะ
โอเคเลยเนี่ยแหละทุกคนฝีมือน้องแก้วค่ะดิฉันก็ไม่กล้าเคลมว่าตัวเองทำเองนะคะเพราะว่าอธิบายไม่ถูกนะคะ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะอาหารวันนี้ง่ายๆเองค่ะเนาะ
เนาะ ง่ายๆบ้าน
ใช่ใช่มันๆแบบกินนะคะแบบทำให้เราอิ่มเหมือนแบบเราอยากใส่อะไรใส่ลงไปค่ะ
ๆอืม เนาะเนี่ย
เพราะว่า
เพราะนี้จริงๆแก้วใส่หลายอย่างเนาะโปรตีนหลายแหล่งมาก
อาหาร ใช่ใช่ ใช่ค่ะอาหารแบบ มันอยู่น้ำขึ้นเนี่ยที่แบบที่เราทำแบบเราอยากใส่อะไรอะไรเงี้ยใส่ไปเลยค่ะ
อืม เนาะ
เราไม่กลัวว่าอร่อยเพราะว่ามันอยู่ในที่ฝีมือของเราอยู่แล้วเนาะ
อยู่ที่ฝีมือของเรานะคะไม่ใช่วัตถุดิบนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ มีอะไรบ้านใส่ไปเลยค่ะ
เนาะเพราะแก้วก็ลองแปลกๆหลายอย่างเนาะใช่ไหม
ตามใจ ใช่ใช่ค่ะ
สูตรเรา
ทำมาหลายอย่างมากใส่แบบทุกอย่างในบ้านที่มีค่ะใส่ใส่ใส่ก็ออกมาก็กินได้เนาะ
เออใช่4 ปีแล้วเนาะใช่ไหม
ทำตลอดใช่ <laughs> ทำตลอดทำแบบนี้ตลอดนะแต่ว่าจะถามแบบเมนูอะไรแบบ จำไม่ได้ค่ะเพราะว่าเมนูแบบมั่วตลอดค่ะ
ใช่เราใส่มั่วซั่วมากเหลืออะไรในตู้เย็นใส่ตลอดนะคะทุกคนต้อ่งลองนี่เหมือนเนื้อหมูหมักเลยแก้วพี่ขอบอก
ใช่ใช่ ใช ใช่ใช่ค่ะเหมือนน้องหมูหมัก
เนาะ
อันนี้ก็ทำหลายอย่างแล้วแบบขาเห็ดเนี่ยเอามาทำหลายเมนูแล้วนะคะ
อืม
เนี่ยแกงส้มเอยผัดเอยแล้วก็วันนั้นเราผัด
เนาะ ใช่เออจริง เป็นหอยแทนหอย
ใช่แทนหอย
ก็ได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ คุณโพไม่รู้เลยค่ะ
ใช่ไหมคุณพลนึกว่าเนื้อหอย
ใช่ ใช่
โอเคเลยทุกคนเดี๋ยวดิจะแท็กไว้ให้ทั้งหมดเลยนะอันไหน
ค่ะ ได้ค่ะ
ซื้อที่ไหนยังไงนะคะให้น้องน้องแก้วมาเราก็ต้องลาเป็นภาษาลาวให้พี่นะ
อืม แม่นจ้ะ แม่ก็ไปกินร้านหนากันเด้อสบายดีทุกคนเด้อสบายดี
สบายดี